ครับกราบสวัสดี ตอนสายครับ ที่นครพนมครับ ที่นครพนมวันที่ 8 สิงหาคม 2566 ครับผม ครับเมื่อนี้ได้เข้าในเมืองก็เลยมาถ่าย วิวน้ำโขงครับ ระดับน้ำโขง ตอนนี้ครับ บานเลยครับผม น้ำโขงครับ ที่นครพนมครับ ระดับน้ำโขง ขึ้นเยอะพอสมควรเลยครับนะครับ เป็นบรรยากาศริมโขงนครพนมครับ ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับผมฝนตกปล่อยๆครับ ฝนตกยาวเลยครับผม แต่วันนี้รู้สึกว่า จะเห็นฟ้าแล้วครับผม เบิ่งซอดแล้วครับเป็นท้องฟ้า นะครับ ครับระดับน้ำโขงครับณวันที่ 9 ที่นครพนมครับผม ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ เป็นบรรยากาศ ที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกปล่อยๆครับ ก็ยังดีครับช่วงนี้ยังห่างอยู่ฝนครับ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ฝนมืนหูมืนตาเลยนะครับ ครับผมจะลงมาเบิ่งระดับน้ำ ครับผม ระดับน้ำ ครับเป็นบันไดลงมาเลยครับเด้อก็เลยได้ลงมาถ่ายชมครับนี่ครับ ระดับน้ำโขงฝั่งตรงข้ามคือสปป.ลาวครับ ท่าแขกแข่งคำม่วนครับ ฝั่งตรงข้าม ครับระดับน้ำโขงครับผม น้ำแดงนะครับ ไหลแรง แดงขุ่นๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่ อมเม็ดฟ้าเม็ดฝนไหมครับฝนยังตกปล่อยๆนะครับ ฟ้ายังบ่เปิดครับ เปิดมายังไม่เต็มที่ครับนี่ครับท้องฟ้า รอบๆ ครับผม นี่ครับบันไดผมลงมาครับผม ครับช่วงนี้น้ำไหลแรงรู้สึกว่า เหือมองสิบ่ค่อยเห็นครับผมเพราะน้ำเชี่ยวครับ บ่ค่อยเห็นเหือมองออกหากิวหากินครับ ครับจังใดก็ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมนะครับเด้อ และท่านที่กดติดตามครับเป็นกำลังใจแด่คนทำคลิปครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ ทางพุ่นทางพญาศรีสัตว์ครับที่เห็นเป็นตึกยื่นออกมานะครับ เป็นลานพญาศรีสัตตนาคราชครับผม ช่วงนี้รู้สึก ซบเซานะครับ แถวริมเขื่อนครับไม่มีผู้คนครับเพราะว่าฝนตก ครับผม ไม่ค่อยเห็นผู้คนครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับนี่ ผ่านไปแล้วครับผมสุนัขครับ ครับ จังใดก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาดูมาชมด้วยครับเด้อขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ